เศรษฐาเนี่ย วิงวอนเลยนะคะกรณีมีคนวิพากษ์ชุดพิธีการของนักกีฬาไทยที่ใส่ร่วมพิธีเปิดแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ปารีส
ครับ
บอกว่ามันเอา คนในโลกออนไลน์เขาบอกว่ามันเอา บอกการที่จะบอกว่าเสื้อคุณเอาหรือเสื้อผมเอาเนี่ยมันแล้วแต่ตาใครตามมันใช่ไหมล่ะ ผมอาจจะบอกว่าสวยบางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยก็ได้ อาจจะบอกว่าเสื้อผมไม่สวยแต่ถ้าท่านเลขาธิการนายกท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอาจจะสวยกว่าผมว่าเรื่องนี้ต้องให้เกียรติผู้ออกแบบขอให้ทุกคนอย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องยาเสพติดสำคัญกว่า อันนี้
แหมมันก็
เป็นชุดที่ใส่ ในโซเชียลเนี่ยร้อนแรงมากหลังจากเห็นภาพซับซีรีแต้รัตนชัยนักแบดมินตันประเภทคู่ผสมเปิดตัวชุดกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ครับ
24 ที่ปารีสฝรั่งเศสซึ่งจะมีขึ้น 26 กรกฎาคมนี้ถึง 11 สิงหาคมนี้นะคะ
อ่าใช่ ครับ
แฟนกีฬาบอกว่าเฮ้ยนี่มันชุดนักกีฬาทีมชาติไทยในโอลิมปิกเกมเหรอเราไปปารีสนะ
อืม อืม
มันไม่ทันสมัยเลยนะ
อืม
มาสู้ชาติอื่นเขาได้ไหมเนี่ย
อืม
ล่าสุดแฟนกีฬาทีมชาติไทยแชร์ภาพ AI คือปัญญาประดิษฐ์ค่ะ
ครับ
ออกแบบชุดโอลิมปิกเกมส์ขึ้นมาใหม่ค่ะใส่เน่เขาออกแบบอย่างนี้เลยค่ะสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทยและดูสวยถูกใจคนเฮกันลั่นเลยบอกมันต้องอย่างนี้
เออนี่ อ่า อ่า
มันต้องใส่แบบนี้
เอออย่างนี้ไหม AI นะนี่
นี่
AI ทำให้เลยนะ
AI ทำให้ มันต้อง
อ่า
smart อย่างนี้ทันสมัยอย่างนี้
เอออันนี้ก็สวยนะนี่ก็ดีอ่า
และใส่ความเป็นไทยลงไปอย่างเป็นสากลแบบนี้
อ่า
แล้วก็บอกว่า
นี่อันนี้ใหม่เท่เลยครับ
เขาบอกทุกคนชอบมากเลย
อืม
ทุกคนชอบภาพ AI นี่มากเลยอ่ะแล้วก็ปรากฏว่า คือมันสั่นสะเทือนวงการแฟชั่นซอฟต์พาวเวอร์มากนี่ AI ทำนะคะ
อืม
ซึ่งออกมาสวยมากอ่ะ
อืม
สำหรับชุดพิธีการของไทยที่ต้องใส่ในวันเปิดงานกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสเนี่ยนะคะ
อืม
ล่าสุดพันศักดิ์วิญญรัตน์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะแกเป็นแบบว่าเจ้าพ่อซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะ แล้วแกก็เป็นคนที่มี mindset ของแกแบบทันสมัยของแกแหละแกวิจารณ์ชุดนี้
อ่า
แกบอกไม่ใช่มั่ง
ว่าไง
กลับไปที่ชุดเดิมไม่ใช่มั่ง รอดูก่อนไหมล่ะนี่มันชุดเด็กห้องอาหารโรงแรม2 ดาวนะ ห้องอาหารอำเภอนอกอำเภอนะ
อืม
ไม่ใช่มั่ง
อืม
ถัดจากนั้นไปดวงฤทธิ์บุญนาค
อืม
ซึ่งเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็ใช้ Facebook แสดงความเห็น ในใต้โพสต์ของพันศักดิ์บอกว่าพวกผมบ่นกันขมเลยครับเมื่อคืนนี้เศร้าครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็แก้ทันนะครับรอนายกสั่งทีมดีไซเนอร์ทั่วประเทศพร้อมแก้ให้ทันครับ
แก้เลยเติมอะไรก็ได้อืม
พันศักดิ์ยังไม่ตอบกลับโพสต์แล้วพันศักดิ์ก็ได้ตอบกลับโพสต์นี้อีกว่าอย่าให้อายคนขี่ม้า
ครับ
โดยแนบลิงก์ข่าวสำนักข่าวต่างประเทศที่ลงชุดพิธีการโอลิมปิกของมองโกเลีย
อ่า
ไหนดูคำตอบนะมองโกเลียชุดอะไรจ๊ะ มี โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
อายเขาอะ
นี่
นี่ชุดโอลิมปิกมองโกเลียย้ายอายคนขี่ม้าประเทศที่ใช้ม้าเป็นพาหนะนี่เก๋ไหมล่ะ
นี่ อืม อืม ครับ
เก๋ไหมล่ะ
เรียบนะเรียบแล้วหรูเลยนะเออโอ้สวย
ซอฟต์พาวเวอร์ไหมล่ะนี่ แล้วดูกระเป๋าที่ถือนี่
ครับ อืม
เดินเข้าสนามนี่รู้เลยมองโกเลียเลย
กระเป๋ากระเป๋าก็เหมือนกับภาคเหนือเราเลยอ่ะอื่ม
นี เป็นไง
อ่าครับ
นี่
ละเอียดดีนะ
พันศักดิ์เอาเสื้อมองโกเลียมาตบหน้าดีไซเนอร์เลยของไทยเลยนี่เจ๋าเว้ย
อืม
เจ๋าเว้ยเจ๋าเว้ย เก๋เว้ย ทีนี้คุณเรวดีสีเท้าคุณเรวดีสีเท้าก็บอกว่าด้วยความเคารพนะขอเกาะกระแสเรื่องชุด และขออนุญาตไม่เอารูปน้องใส่ชุดนี้มานะ เคยเข้าร่วมพิธีซีเกมนะ เข้าร่วมงานเปิดเนี่ย7 ครั้งนะซีเกม7เอเชียนเกม4โอลิมปิกเกม4เขากับสามีเคยร่วมเดินด้วยกันนะ ประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมเกมตามโควต้าที่ได้ไปจะมากจะน้อยอยู่ที่เกมโอลิมปิกนี่น้อยหน่อยนักกีฬามีโควต้าหลายชนิดประสบการณ์เนี่ยเราจะใส่ชุดในการเดินทางเข้าร่วมพิธีเปิดคือเราจะเข้าเฝ้ารับเสด็จก่อนเพื่อรับพรก่อนการเดินทางเข้าเฝ้าร.9 อะนะ
อืมครับ
ชุดเข้าร่วมรับรางวัลถ้าได้เหรียญที่ทำเนียบ1ชุดที่เป็นทางการสมัยโน้น ทีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสูท blazer สีสุภาพจะวนเวียนน้ำเงินเทาครีม ก็ตัดเป็นชุดสากลเป็นสูททั้งหมดไม่ว่าจะมหกรรมกีฬาอะไรก็เป็นสูทอย่างเงี้ยอย่างที่แกใส่เนี่ยนะคะแค่สีที่เปลี่ยนกับกระเป๋าที่ปักตาเท่านั้น
อืม ครับ
หากว่าจะถามว่าจะแลกกับประเทศอื่นไหม คือแต่ละประเทศเขาก็ใส่ชุดมากันนะนักกีฬาส่วนใหญ่ไม่แลกค่ะ มันเป็นความภูมิใจอ่ะเขาจะแขวนไม้เรียงเอาไว้ว่าเขาเข้าร่วมการแข่งขันที่ไหนมาบ้างอ่ะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูท blazer อย่างนี้
ครับ
ที่มาที่ไปของชุดนักกีฬาไทยที่ใช้สำหรับเดินพาเหรดบางปีเนี่ยใช้ผ้าไหมไทยตัดสูทค่ะ นะยุคสมัยก็เปลี่ยนไปทุกคนก็อยากเห็นเอกลักษณ์ไทยมันโดดเด่นมากขึ้น คือมันเดินช่วงเวลาเอาจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวถามพี่ว่านักกีฬาอยากใส่ชุดที่ไม่ใช่สูทหรือ blazer ไหมคำตอบคืออยากค่ะ ด้วยความเคารพเบื่อไหมสูทเนี่ยมันก็เบื่อแต่มันเข้าได้กับสำหรับทุกกาลเทศะ
อืม
แต่ปีนี้พี่เชื่อว่าคงโดนกดดันคำวิจารณ์พยายามออกแบบให้มีทุกอย่างมีทั้งผ้าไทยมีทั้งเอกลักษณ์ไทยมีทั้งแปลกตาแต่มันไม่เข้าตา เข้าใจทุกคนเลยเข้าใจทุกคนที่มีหน้าที่เลยนะคะคือแกเข้าใจอ่ะว่าทุกคนก็แบบมันทีนี้ไปส่องความเห็นชาวไทยหลังทีมชาติไทยเปิดตัวชุดพิธีการโอลิมปิกนะคะ วันนี้มติชนเนี่ยเขาไปสำรวจความคิดเห็นที่คนออกมาวิจารณ์บางคนก็บอกว่าสวย บางคนบอกมันไม่ว้าวมันดูไม่แย่หรอก บางคนก็บอกว่าไม่ผ่านส่วนใหญ่ก็บอกว่า เราก็ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่สูท blazer ไปเถอะ บางคนก็บอกว่าจริงเหรอต้องมีผ้าขาวม้าด้วยไหมเนี่ย แล้วที่สำคัญที่สุดบางคนบอกว่านี่ได้รับแรงบันดาลใจจากอบตใช่ไหม
อืม
อบตรวมใจฟ้าใจโอลิมปิกใช่ไหม เหมือนชุดพนักงานต้อนรับในโรงแรมเลยนะ
อืม
อย่าโทษคนออกแบบดูซิว่าราชการ brief อะไรก่อน นี่เดี๋ยวน้องจะไปงานตัดลูกนิมิตใช่ไหมอสมหรือเปล่าเนี่ย ชุดนี้เหมือนลุงตู่เลยนะนี่ชุดปีไหนเนี่ยธีมย้อนยุคกันปะเนี่ยไม่ทันสมัยไม่ทันโลกอะไรเลยไทยเรียบแต่ไม่รู้เรามีประเทศไทยเรามีเพลงชาติไทยเรามีวัฒนธรรมไทยเราเป็นคนไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเรามีเสื้อเป็นเอกลักษณ์เราภูมิใจในความเป็นไทยทำไมพวกเราด้อยค่ากันเอง ชุดมองโกเลียดูดีนะผ้าไทยเรามีออกแบบได้หลายอย่างเปลี่ยนเธออะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็ ถามพี่นะเอาพี่ก่อนนะคุณบุญยอดเดี๋ยวคุณบุญยอดตามมาท่านผู้ชมตามมานะ พี่บอกได้เลยว่าชุดเนี้ยเชย เชยพี่ไม่รู้ใครออกแบบนะพี่บอกได้เลยว่าชุดเนี้ยเชย คือมันไม่ได้ใช้อะไรคิดเลยคือหนึ่งก็ตัดเป็นชุดแบบชุดพระราชทานธรรมดาแล้วก็ปกก็ใส่ผ้าลายไทยเข้าไปเป็นแถบผ้าลายไทยเข้าไปแล้วก็แถบผ้าลายไทยแถบผ้าลายไทยมันเชยมาก จริงๆดีไซเนอร์บ้านเราเก่งๆมาเยอะวัฒนิกาเนี่ยเก่งมาก พี่เห็นวัฒนิกาเขาตัดชุดอะไรเนี่ยนะมันเก๋ไปหมดสเรสซิสเก่งมากโซดาเนี่ยแซ่บมาก
อืมครับ
นักไข่นี่ก็หรูมาก ธีรพันธ์นี่โก้มาก เวทิตวาทิตเนี่ยทันสมัยมาก เดี๋ยวนี้เรามีดีไซเนอร์ใหม่ๆเยอะมากมายดีไซเนอร์ต่างจังหวัดก็เก่งมากนะคุณ แต่พี่ดูวันก่อนนั้นพี่อ่านดีไซเนอร์คนที่ออกแบบชุดน้องอุ้งอิงอ่ะที่เป็นพันๆพันๆพันๆคือแกก็คิดน่ะแกก็ผ่านกระบวนการทำความคิดมาแล้วอ่ะนะ เราก็เคารพในความคิดแกนะ คือการที่ถ้าเราจะต้องการนำเสนอผ้าไทย มันนำเสนอผ้าไทยเนี่ยได้อย่าง มีความโดดเด่นอ่ะ อันนี้มันไม่โดดเด่นอะไรเลยว่าไหมล่ะ เจอ หมูอาสวะก็เก่งใช
อ่าหัวสว่า
่ หมูอาสวะก็เก่ง
คำถามคือชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่ มีคนไปดูงบประมาณไหม
เออ เออเออเออ
เออ สูทตัวหนึ่งควรจะสักเท่าไหร่เป็นผ้าไทยหรือเป็นทรงพระราชทานอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ควรจะตัวละสักเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม